สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดมกราคมหกเจ็ดนะครับ วันนี้เราจะทำการดูดน้ำ บ่อปลาหมอนะครับ ปลาหมอใบโพนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จับ ไปหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำแห้ง เหลือนิดเดียวนะครับก็จะทำการดูดนะครับ ทำการดูด น้ำที่ดูดก็ จะถูก เอาไปรด แปลง มะละกอกับแปลงถั่วฝั่งถนนนะครับ จะมีท่อนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามา ทำการ กรอกน้ำในปั๊มน้ำแล้วก็เปิดปั๊มน้ำนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันอีกที ตอนน้ำแห้งนะครับ นี่ครับน้ำที่ออกมาก็ มาลงแปลงผักนะครับ พอร่องนี้เต็มนะครับก็จะไหลลงท่อนี้ไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณน่าจะ น่าจะครึ่งครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวจะดูดให้แห้งเลยครับแล้วก็ เลือกตัวใหญ่ออกมานะครับตัวเล็กก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ที่แรกบอกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วครับยังไม่แห้งเลยครับแต่เกือบแล้วครับ เพราะว่าปั๊มของเราไม่กล้าเปิดนานครับเปิดประมาณยี่สิบนาทีก็ปิดนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะกินไฟนะครับปลั๊กปลั๊กมันร้อนนะครับ ก็เลยเปิดปิดเปิดปิดนะครับแต่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับเหลือประมาณคืบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ดูดน้ำ แห้งไปส่วนหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่หมด เพราะว่าพวกเศษใบไม้ใบหญ้ามันเข้าไปอุดตันในในมอเตอร์ในตัว ตัวปั่นของปั๊มน้ำนะครับ อาจจะต้องใช้ถังวิทย์ออกอีกนิดหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ ใช้ ตัวนี้นะครับ ตักเอาแต่ปลาตัวใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็ แห้งแล้วครับ เดี๋ยว มาดูกันครับว่าจะได้ปลา เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีตอนที่จับเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เอามาหนึ่งถังสี เหลืออีกเยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันอยู่ในตม มองไม่เห็น เหลืออีกเพียบเลยครับ ก็เอาขึ้นมาแค่นี้พอครับเดี๋ยว มันจะกินไม่หมด ส่วนอันนี้ก็ เดี๋ยวจะใส่น้ำเลี้ยงต่อ แล้วค่อย มาจับเอาเบ็ดมาตก กินไปนะครับ ตัวใหญ่ก็เหลืออยู่เยอะนะครับอันนี้คือ สุ่มจับมานะครับ นี่ครับหลังจากล้างขี้ดินขี้ตมออกมาแล้วนะครับก็ สภาพประมาณนี้นะครับ ไซส์น่าจะประมาณ สามตัวโลถึงสี่ตัวโลนะครับ สี่ตัวนี่กิโลกว่า กิโลเกือบครึ่งนะครับ ของตัวใหญ่ก็สาม สามตัวโลก็มี อยู่ ฝ่ามือคนนะครับฝ่ามือคนนะครับ ห้านิ้วห้านิ้วว้ายเกือบโดนทิ่ม ต้องระวังนะครับแง่งมันแหลม รอบนี้ รอบนี้ไม่ได้เอาไปชั่งแล้วนะขี้เกียจชั่งแล้ว ก็เลี้ยงตั้งแต่มิถุนายนนะครับอันนี้ก็ มกรา เลี้ยงสิบเก้ามิถุนาหกหกอันนี้ เจ็ดมกราหกเจ็ดนะครับกี่เดือนนับเอานะครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ตัวกิโลนะครับถ้าไซส์ใหญ่ก็สามโล ไปสามตัวโลนะครับไซส์ รองลงมาก็สี่ตัวสี่ตัวก็โลกว่านะครับ โลสามขีดสี่ขีดประมาณนั้นนะครับ ตัวเล็กก็มีนะครับ อาหารก็ให้อาหารปลาดุกกับแหนแดงนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือในบ่อเดี๋ยวจะเติมน้ำแล้วก็ เอาไว้จับทำกับข้าวนะครับอยากกินเมื่อไหร่ก็เอาเบ็ดไปตกเอาแล้วกันครับคงจะไม่ได้ดูดเดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งไปเอง ประมาณเดือนเมษาเนี่ยครับก็ ก่อนที่ฝนจะมานะครับว่าจะต้องซ่อมบ่อด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำใส่แล้วครับ กำลังเปิดน้ำใส่ ปลาเหลือเยอะมากแต่ว่า ขี้ตมเยอะมาก แบบนี้เหมาะกับเลี้ยงปลากับการเลี้ยงปลาสลิด เริ่มได้น้ำใหม่แล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับ ตอนนี้จะลองสุ่มชั่งปลานะครับเอาถังมาชั่งก่อนนะครับ จะได้หักน้ำหนัก ถังเปล่า ประมาณ แปดขีดนะครับ ไม่เต็มแปดขีดดีประมาณเจ็ดขีดครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเอาปลาเลย เดี๋ยวเรา มา เอาตัวใหญ่ๆนะครับไปชั่งนะครับ ว่า จะได้น้ำหนักเท่าไหร่ เอาไปแค่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะคัดจาก จากทางนี้นะครับ ที่คิดว่าใหญ่ หนึ่งตัว สองตัว ชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ ตกไปแล้ว ไซส์มันก็ไล่เรียงกันนะครับพอๆกัน ตัวนี้แล้วกัน นี่นะครับ โอเคครบ เดี๋ยวมาดูว่าสี่ตัวนี้ กี่กิโล ครับก็มาถึงตาชั่งแล้วนะครับ ยังสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตะกี้เจ็ดขีดครึ่งนะครับเกือบเกือบแปดครับอันนี้ต้องได้ หนึ่งกิโล เจ็ดขีดครึ่งนะครับ วางไปแล้ว นี่นะครับปล่อยมือแล้วนะครับ เอ่อ ตอนนี้ สองกิโล สามขีด ครึ่ง สองกิโลสามขีดครึ่ง เดี๋ยวจะจะให้คิดแบบง่ายๆก็คือ ถังเราตีไปแปดขีดเนาะ จากเจ็ดขีดครึ่งก็ตีไปแปดขีดนะครับ น้ำหนักรวมที่ชั่งได้ นะครับก็ สองโลสามขีดเกือบสี่ขีดนะครับก็ตีไปสี่ขีดเลยครับนิดหนึ่งก็สี่ขีดแล้วนะครับ ก็ แปดขีด สองจุดสี่ลบแปดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคำนวณเลขก่อนนะครับ สรุปแล้วนะครับบวกลบคูณหารแล้ว น้ำหนักปลาสี่ตัวหนึ่งกิโลหกขีดนะครับ น้ำหนักถังแปดขีด น้ำหนักปลารวมถัง สองโลสี่ นะครับ หักเฉพาะน้ำหนักปลา ก็ หนึ่งกิโลหกขีด ฝ่ามือนะครับฝ่ามือ นี่นะ เออ ตัวยังใหญ่ เอ่อไม่ได้สามตัวโลนะครับได้ประมาณ สามตัวสามตัวโลได้ไหมเออไม่ ลอง ลืมถ่ายสามตัวโล สามตัวได้ไหมโลหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันสี่ตัว หนึ่งโลหก สี่ตัวหนึ่งโลหกเดี๋ยวจะเอาออกตัวหนึ่งนะครับเอาออกตัวหนึ่งแล้วไปชั่งดู เดี๋ยวเอาออกตัวหนึ่งนะครับอุ้ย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  ตัวไหนอะ ตัวนี้ก็ได้ ตัวมันเท่าๆกันนี่แหละ เดี๋ยวไปชั่งอีกรอบ มาดูสามตัวนะครับสามตัว ถังถังตีไป ถังเจ็ดขีดครึ่งตีไปแปดนะครับ ได้สองโลพอดีเลยครับ สองกิโลเป๊ะเลย สองกิโลเป๊ะ ก็แสดงว่า สองกิโลเป๊ะหัก หักแปดขีด นะครับก็จะเหลือ โลสอง นะครับ สรุปสามตัวหนึ่งกิโลสองขีด สามตัวโลสองขีดนะครับผม